เรียกได้ว่าเป็นโมเมนต์ที่แฟนคลับหลายคนพากันอิจฉาตาร้อนสุดๆ โดยมีหนุ่มคนหนึ่งชูป้ายขอขึ้นไปเล่นกีตาร์เพลง Rubbers ในคอนเสิร์ตของ The 1975 ซึ่งโซเชียลต่างพากันแชร์คลิปของหนุ่มคนหนึ่งที่ได้ไปงานคอนเสิร์ต The 1975 at their very best Live in Bangkok 2023 โดยขณะที่นักร้องกำลังบรรเลงเพลงในการแสดงอยู่นั้น ได้มีหนุ่มรายหนึ่งพยายามชูป้ายภาษาอังกฤษซึ่งแปลว่าขอขึ้นไปเล่นกีตาร์เพลง Rubbers ซึ่งทำให้หนุ่มๆวง The 1975 หันไปเห็นและส่งสัญญาณให้ทีมงานเชิญหนุ่มผู้โชคดีคนนั้นขึ้นมา โดยมีจังหวะหนึ่งที่แมทธิวฮิลลี่นักร้องนำทำการสวมกอดหนุ่มผู้โชคดีรายนี้ทำเอาเป็นโมเมนต์ที่เขินแทนและดีใจกับหนุ่มรายนี้กันอย่างมาก ซึ่งภายหลังจากที่คลิปได้ถูกแชร์ออกไป เรียกได้ว่าแฟนคลับต่างเข้ามาร่วมแสดงความยินดี และคอมเมนต์ชื่นชม skill การเล่นดนตรีของชายผู้โชคดีเป็นอย่างมาก เนื่องจากเขาได้โชว์ลีลาการดีดกีตาร์อย่างพริ้ว พร้อมแสดงสีหน้าตื้นตันจนน้ำตาไหล เรียกได้ว่าดวงดีและมีความเป็นมืออาชีพ ขนาดดีใจหนักมากแต่ยังสามารถเล่นกีตาร์ไปพร้อม ๆ ได้อีกด้วย